จากการที่อยู่ในวงการอสังหาและ เค แอล Property ขายตึกแถวไปกว่า ห้าสิบ หลัง รวมถึงผมได้อยู่ใน community ที่ใครๆก็ทำอสังหา รวมถึงไป take class ต่างๆ แล้วจะมาเปิดเบื้องหลังที่วงในเขาไม่ค่อยบอกกัน อันดับหนึ่งเลย ถ้าคุณไม่ได้อยู่วงในหรือคลุกคลีกับคนที่ทำอยู่แล้ว คุณไม่มีทางกล้าลงทุนทรัพย์แรกแน่นอน ส่วนใหญ่ก็เจ๊งหลักล้านเป็นค่าครู ถัดมาวงจรชีวิตมีเกิดแล้วก็มีดับ อย่างก่อนหน้านี้ช่วงโควิดใครๆก็ flip บ้าน ซื้อมาถูกๆ แล้วก็ขายกำไรหลังละล้านหนึ่ง แต่ตอนนี้ใช้เทคนิคแบบนั้นไม่ค่อยได้แล้ว หรืออย่างปัตตานีแถวบ้านผม ถ้าเมื่อก่อนขายหมดโดยที่ยังไม่สร้างเสร็จ แต่ตอนนี้ต้องทำการตลาดเสริม เพราะเศรษฐกิจไม่ได้ดีขนาดนั้น ส่วนที่แทบไม่กระทบเลยตอนนี้คือ Ultra Luxury เพราะคนบนๆยังมีเงิน เรื่องถัดมา Location is King ทำเลคือตัวตัดสินทุกสิ่ง อย่างหลังตรงนั้นห่างจากจุดที่เราสร้างไม่กี่ร้อยเมตร ขายไม่ได้ และแต่ละจังหวัดก็ไม่ได้มีจุดทำเลทองให้ลงทุนตลอด ซึ่งพวกนี้คือการซื้อมาขายไป ถ้าจะเป็นเสือนอนกินต้องปล่อยเช่า อย่างเพื่อนผมชื่อแพรวเปิดโรงแรมก็ได้กำไรเดือนหนึ่งครึ่งล้าน แต่อย่างที่บอกถ้าคุณไม่มี connection สักนิดนึง จะกล้าเปิดโรงแรมไหม กลับมาที่เรื่อง connection ในกลุ่มผมแต่ละคนตอนนี้ก็ไปต่อยอดเรื่องอสังหากันที่ภูเก็ต เพราะได้ผลตอบแทนอยู่ที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่นั่นมีนักท่องเที่ยวมาก และนี่คือข้อดีจากการมี community ธุรกิจและการเงิน ที่ผมได้เข้ามาอยู่ตั้งแต่วัยมหาลัยและชีวิตก็เปลี่ยนไป ผมเลยอยากแชร์อีบุ๊กเปิดโลกอสังหาให้ทุกคนได้รู้เบื้องต้น ทักมาที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์พิมพ์ว่าอสังหาได้เลย